ครับ ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเปิดหัวเรื่องนกดินเนาะ
ครับ
สำหรับท่านใดอยากได้ นกต่อดิน นกหัด นกกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ต่อดินที่ว่าติดเชลยบ้างแล้ว ลงดินมีผลงานแล้วนะครับ นี่อาจารย์วัดวันนี้เอาเจ้าอะไรนะครับ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนะครับ อันนี้คือมารอส่ง FC ไปจังหวัดสระบุรีนะครับ ของ ขอบคุณพี่สุรทินนะครับ สุรทิน FC เดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ สำหรับ สายดินเพชรบูรณ์นะครับ ก็ทำไมถึง ต้องมีนกดินเพิ่มขึ้นเพราะว่านกทางเพชรบูรณ์นี่คือนกพะเนียดนี่จะได้กินยากที่สุดนะครับ ช่วงนี้ขนาดนกดินยัง2อาทิตย์3อาทิตย์จะได้กำขาเนาะอาจารย์เนาะ
เริ่มเหนียว
โอ้โหเหนียวมากแล้ว
ทางพะเนียดเริ่มเหนียว
ด้วยสภาพอากาศด้วยแล้วก็ <laughs> ยังไงมันก็ นกดินนี่คือมันไม่ค่อยระแวงเนาะนกป่าเราไม่ค่อยระแวง
ครับไม่ค่อยระวัง ครับ
อันนี้
ช่วงหลังนี้คนเล่นพะเนียดกันเยอะ
ใช่
เล่นเยอะขึ้น
แล้วเพชรบูรณ์เซียนนับไม่ถ้วนนะครับ
ไม่ใช่คนเล่นเยอะหรอกคือมันไปกันทั่ว
ไปกันทั่วแล้วทีนี้นกมันเหนียวนะครับถ้าเอานกดินไปลงเนี่ย
นกตัวดีๆตามกันหมดแล้วดูกันหมดเลย
ใช่ นกตัวดีๆนี่นกพะเนียดนี่ไม่ค่อยได้กินนะครับแต่นกดินนี่ยังมีสิทธิ์เยอะกว่านกพะเนียดพูดกันงี้ถึงเซนุถึงเปลี่ยนสายทยอยมาทางนกดินเยอะเนาะก็อาจารย์วัดนี่คือเพาะเอง
เพาะเองครับ
นำเข้าเองแล้วก็ฝึกเองปั้นเอง
ฝึกเองปั้นเองครับ
แล้วก็จะแบ่งเองด้วย
ก็เอานกเกียร์นี่แหละมาเล่นไม่ใช่ว่านกพี่นะ
นี่นะครับนกอาจารย์วัดในทีมงานก็ส่วนมากก็จะเป็นนกอาจารย์วัดเนาะส่วนมากเลย
นกแกเนี่ยมาเล่น จานวัดจานต่อย
ใช่
สองคนนี่แหละ
นี่นะครับตัวนี้ก็จะไปสระบุรีวันนี้แหละครับตัวนี้เมื่อวานนี้มีผลงานใหม่ๆสดๆก็ แจ้งพี่สุรทินไปพี่สุรทินก็ปิดไปเลยนะครับเจ้าข้าวปุ้นนะครับเดี๋ยวลอง จวดให้ดูนะครับ เจ้าอ่างจวดให้ดู
มีไหมกี่คำ
ลองฟังดู นี่ครับนกลูกผสมสายมาเลร้อยนะครับ
3 4 4คำ
ถึง8ถึง9 <laughs> นี่ครับจะอ่างนกป่ากับลูกผสม
เดินใส่อย่างเดียวลูกผสม
แล้วเรื่องลีลาเนาะนกแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ครับ ขาไม่ตายขาไม่ตายตัวนี้รับประกันเลยขาไม่ตาย ครับ นะ
เพาะเองนะครับ อันนี้ตัวนี้นกจะอายุดีหน่อยนึงเนาะนก
ครับอายุดี
ปีกว่าๆจะเข้า2ปีนะครับผม
นะอายุดี นะ
นี่นะ แล้วคารมก็ไม่ได้ว่าถี่จนรัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับไม่ถี่จะรัว
ถ้ามือใหม่ก็ว่าป่าร้อยเนี่ยป่าไม่ขาดอ่ะอันนี้เรื่องจริงถ้ามือใหม่เล่น
<laughs> อันนี้คือลงดินเล่นติดเฉลยเรียบร้อยนะครับ ถึงลงไปเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปเปิดหัวนะครับ ท่านใด สนใจนกต่อดินเนาะเดี๋ยวมี อีกนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเป็นรายตัวไปเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเราออกกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วแหละ
ครับ
เดี๋ยวว่าทุกทิศทุกวันบอกงี้
วันวันเว้นวัน
วันเว้นวัน
ชั่วโมงเดียวก็ขอให้ได้ออกนะครับ
จนกว่าเขาจะไล่ออกจากงานไม่ใช่วันเว้นวัน
ฉันว่าเขาจะไล่ออกอย่างนั้น
ถ้าไล่ออกจะทุกวัน
<laughs> วันนี้ก็ว่าจะไปตามนกอ่างกันแต่ ว่าฝนมันตกเนาะก็เลยมันทำคลิปกันนะครับเดี๋ยว
แต่มันก็ไม่ดุมากนะเวลานกป่าลงมันก็เล่น
ใช่มันเล่นนิ่มๆนกเล่นนิ่มนี่นกป่าก็ไม่ค่อยระแวงอะเนาะบางตัว
เป็น
พอนกอัดมันถึงอัดอะ
มัน ใช่
ดูจากคลิปเมื่อวานนี้นะที่มันอัดในนกป่าวาน
จะมี เผลอๆจะเดินเร็วด้วยเผลอๆจะเดินเร็วด้วยลีลามันอะนะ
นี่นะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นเมื่อวานเนี่ยเนาะมัน
เดินชู ครับ
บังป่านะครับ นี่ อายุดีหน่อยแล้วลงดินมันเล่นมันอะไรแล้ว
ครับ
ถึงออกไม่ออกก็เอามันติดรถไปเนาะแล้ววิธีเลือกฝึกไปเที่ยวนะครับ
ไป บางทีไม่ได้บางทีไปตั้งแต่เช้ากว่าจะได้ปักเย็น
ไม่ได้ปัก เนี่ยแหละครับพามันขึ้นรถฝึกเนาะเป็นการฝึกไปในตัวนะครับ ถึงจะได้ปักไม่ได้ปัก
ไปไปมาๆแล้วพูดจริงๆมันจะไปกว่าไอ้เขาปั้นเนี่ยนกไปเร็วกว่านก
ไปกว่า คือลีลามันดีกว่าเขาปั้นมันจะเรียกลำไรอยู่อย่างนั้นเนี่ยแต่จะ ไม่ถึงกับเล้าใจ
นี่นะครับรุ่นนี้สู้ไม่มีถอยเนาะทั้งวัน
ครับไม่มีถอยไม่มีถอย
แต่นกดีนี่ก็จะเล่นได้เป็นเวลาเนาะไม่ได้เหมือนนกพะเนียดนะครับ
นกฝึกตัวนี้ตีเป็นนะครับตีเป็นเพราะว่าผมซ้อมเฉลยประจำเอาเฉลยที่ได้มาซ้อมแล้วก็ปล่อย
มัน
ประจำนกตัวนี้ตีเป็น
สายดินจะรู้กันเนาะว่าต้องฝึกยังไงเนาะมันไม่เหมือนนกพะเนียดนะครับ
แต่พักถ่ายขน ถ่ายขนแล้วนะ
นกมันเริ่มถ่ายมันโดนฝนนะครับ
ดูแล้วนะเห็นไหม
ทางเรา
ขนมันเนี่ยหลุดแล้วนะ
นี่นะครับ ถ้าพี่สุรทินได้ไปก็ดูสภาพอากาศสภาพนกหน่อยนะครับ
ถ่ายใหญ่ได้มั้ง ดูนะ
<laughs> นกช่วงนี้ก็จะถ่ายขนทั้งนกป่านกลูกผสมเนาะเป็นช่วงของเขานะครับ
ไม่ผมเห็นหลุดเมื่อกี้
นี่นะครับ
เห็นหลุดเมื่อกี้
นี่นะครับ เจ้าข้าวปุ้น
ครับกำไรเหลืองไปตัดเอาเอง
ไปตัดเอาเองนะครับ
ครับแต่ชุดใหม่ๆจะเป็นกำไรมีห่วงขาหมด
คือได้ไปนี่คือไม่ให้หลักอย่างเดียวแต่เชือกให้ไปเนาะ
ครับผมให้ไปทั้งชุดแต่ว่าถอดหลักไว้
ให้ไปทั้งชุดยกเว้นหลักนะครับ ยกเว้นหลักเพราะว่าต้องเอาไว้ฝึกนกใหม่นะครับ ซื้อทุกหลักก็ไม่ไหว <laughs> ไปหาหลักเอาเองนะครับ FC
คู่หนึ่ง 300อ่ะเนาะไผ่เออ
นั่นแหละ
ชุดหนึ่งนี่ตีไปเลย350
แล้ วนกมาเลของเราก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆเนาะรุ่นใหม่ขึ้นมามันต้องใช้
ใช่ครับเยอะเยอะ
แล้วไอ้ตัว
เยอะ
อาจารย์คิดว่ามีอีกประมาณกี่ตัวที่ว่ามีแววกำลังจะไล่ฝึกจะลงแบ่ง FC
หนึ่งสอง
นี่นะครับ
สาม
อันนี้สายดินโดยตรงนะครับ สายดินเพชรบูรณ์
สี่ สี่ ไม่ต่ำกว่า7-8ตัวไม่ต่ำกว่า 7-8 ตัวครับ
ที่ว่าแววดีๆอายุเริ่มได้ลงดินเล่น
ใช่ครับ ลงดินขันลงดินเล่น
ตัวต่อไปนี่คิดว่าจะเป็นเจ้าตัวไหน
ก็8 ตัว
เล่าตา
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 8 9 10 ตัวพอดี
ชัยชนะ ชัยชนะ
เดี๋ยวทำคลิปไปเป็นรายตัวเอาเนาะ
ปสามครับเล่าตาชัยชนะปสาม ของอาจารย์นุก็จะมี
ฟุก
เจ้าฟุก
คูก้า
คูก้า
สองตัว
แล้วก็จะมีสายวิ่งเฉพาะอีก มีสายวิ่งแบบวิ่งจวดๆ เลย
เดี๋ยวทำเป็นคลิปๆ เนาะ FC จะได้ไม่หลงเนาะ อันนี้เราคือมาเปิดหัวให้เกริ่นๆ ไว้ก่อน เผื่อ FC ท่านไหนอยากได้นกดินนะครับ สายทางเพชรบูรณ์นะครับ อาจารย์ทางเพชรบูรณ์ ทางเรานี่ทีมงานเราได้ฝึกไว้นะครับ ได้ คือเล่นเล่นกันตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นๆ หยุดๆ นะครับ อันนี้ต่อจริงต่อจังนะครับ <laughs> แล้วนกก็เล่นดีนะครับ นกเล่นดี ลองผิดลองถูก
มาเรื่อย
ตัวไหนเล่นคือเล่น ตัวไหนไม่เล่นคือไม่เล่น ไม่ดีไม่อยากให้ไปเนาะ เสียชื่อเสียงเรา
หางมันรักษาหางดี
ใช่ นกรักษาหางดี
เห็นต่อที่แรกแล้ว
มันเลี้ยงชานมาด้วย
เดี๋ยว
เลี้ยงชานขึ้นชาน
วันนั้นเจ้าอะไรนะที่จารย์เบียร์ไปที่ลงคลิปไปอะเนาะ วันนั้นที่เราไปต่อได้เชลย
อ๋อ ขุนซา
ขุนซานะครับ ก็โอ้โห ผลงานดีเนาะ
ครับ
นะครับ ทีมงานแบ่งไปเล่นแล้วเนาะตัวนั้นนะครับ ก็มีผลงานส่งมาเรื่อยๆ เนาะอาจารย์เนาะ เพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ ก็เป็นสายเดียวกันไหมครับ หรือคนละสาย
กับขุนซาคนละสายครับ
ใช่ครับ คนละสายนะครับ
หลักๆ แต่ก็ จะมีอยู่สามสี่สายที่
เออ นะครับ มาเลร้อยก็จะมีอยู่กำลังเข้าคู่เนาะ มันยังไม่นั่นดีเนาะ
มีแม่
สายไหนบ้างครับ ของ
มีแม่นอกก็มีอีกตอนนี้
แม่นอก
AMKK
AMKK นะครับ
น้องเขาแบ่งมาให้ทำ
ใช่
มาจากนอกโดยตรง
มาจากมาเล
มาจากมาเลโดยตรง
ส่งมาน่าจะ 3 วันแล้ว
ครับ
โทรมเลยเนาะนก มันเป็นลูกนกคอลาย
ตัวที่ไอ้ที่วิชิตว่ามันจะตายหมดแล้ว
เออ นั่นแหละ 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 สายมาเลโดยตรงมาจากมาเล
ครับ
นะครับ
AMKK
ใครเล่นนกดินก็จะรู้ว่าราคามันสูงไม่สูงนะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะเนาะอาจารย์เนาะ นกดินเนี่ยราคาสูงก็เล่นยากด้วยเนาะ
ครับ
ฝึกยาก ไม่ใช่ว่าเล่นยาก ฝึกยากด้วยนะครับ กว่าจะเป็นต่อ
โอ้ย แต่ละ อย่าคิดว่าลูกผสมขันดีเล่นดี ลงดินมาบางตัวไม่ขันก็มีนะ
ใช่ มันได้เป็นบางตัวนะครับ มันได้เป็นบางตัว นกไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตัวนะครับ มันก็เหมือนลูกป่านี่แหละเนาะ
เลาะจนยางมอไซค์สึกไปเป็นเส้นๆ ไป
จริงๆ ราคานี้ราคาไม่คุ้ม
เออ ใช่ นกดินมันฝึกยากครับ แล้วการสูญเสียนี่ง่ายกว่านกพะเนียด
ครับ
วิ่งไม่ทันนี่แป๊บเดียว ศัตรูมันเยอะ
ของผมแมวตัวหนึ่ง จนุหมาตัวหนึ่ง แมวกินตัวหนึ่ง หมากินตัวหนึ่ง
ตัวเก่งๆ อะเนาะที่ว่า
ใช่
<laughs> แววดิ
งานอีก
ไอ้จริงจังนั่นมันรอดหมารอบแรกแล้วที่หมามาตะปบที่ผมไล่ทันนะ
ใช่ นี่ครับ นกก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวท่านใดสนใจนกสายดินนะครับ ก็
ใช่ มันเริ่มจะตี
ตัวนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณพี่สุรทินเนาะ ก็เอาไปก็
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้
ครับ เอาไปก็ขอให้มันเล่น
มันหมาน มันเล่นนะ
ดี ดีไม่ดีส่งข่าวด้วยครับ
ใช่ นี่นะครับ ของเราก็รับประกันเนาะ
รับประกันให้ เรา
นกดิน เพราะว่ามันเป็นนกฝึกอยู่ ตัวนี้ก็ติดเชลยมาหมาดๆ เลยนะครับ แล้วได้ใจแล้วเนาะ เริ่มติด แต่มันนกมันเล่นแล้วเนาะ นกเรา
เล่นครับ
นกเราฝึกนานแล้ว แต่เพิ่งให้มันติดเชลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
นกลงดินขัน
เพราะว่าปัก 5 นาที 10 นาทีก็ต้องปักอะครับ เพราะว่านก
มีหลายตัวเลยต้องจับมาเล่นทีละตัวทีละตัว
ใช่ครับ ต้องไล่ทีละตัวเนาะ ถึงบอกพี่สุรทินว่าเดี๋ยวให้อาจารย์เขาเช็คให้แน่ใจก่อนว่ามันจะได้ไหม นกตัวไหนให้มันไปแล้วมีผลงานอะเนาะ ไม่เสียเราอะเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามสายต่อดินสายมาเลร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาลูกป่ามาผสมลูกผสมอีกทีนึงเนาะ เป็นมาเลโดยตรง
โดยตรง
สายวิ่งสายโผนก็พอมีแต่ยังไม่มี
ยังไม่มี
ฝึก
ครับ ยังไม่มีฝึก ยังไม่มีลูกที่ว่ามัน เรายังไม่มั่นใจไง
ลูกอะมี แต่ว่ายังไม่ได้ฝึก
<laughs> ยังไม่ได้ฝึก อายุยังไม่ได้เนาะ
จริงๆ นกมันพร้อมทำหมดแล้วแหละ ใช่ แต่ว่าเราไม่มีเวลาไปฝึก
ใช่ ใช่ นี่ อันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสายดินนะครับ ผม เนี่ย เขาเล่นดินกันจะหมดแล้ว ผมยังหิ้วเพนียดอยู่เลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาไว้ไปช่วยกันพากันฝึกเนาะ นกมันก็ต้องเล่น อย่าไปเล่นอันเดียวกันหมด ก็เล่นแบ่งๆ กันไปนะครับ ก็เดี๋ยวอาจอนาคตก็ไม่แน่ อาจจะเหมือนเซียนนุก็ได้นะครับ เซียนนุนี่แต่ก่อนนี่สายเพนียดนี่ให้เป็นอันดับ 1 เลยนะครับ เดี๋ยวนี้สายดินให้อันดับ 1 นะ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์วัด
สู้ทางไม่ได้หรอก ทางสำเนียงไม่ได้หรอก
เออ อาจารย์ต่อย อาจารย์ต่อย โอเค อาจารย์ต่อยก็สายเดียวกันเนาะ
สายเดียวกัน
แซวกันไปแซวกันมานะครับ ทีมงานเดียวกันเล่นด้วยกัน อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ว่าจะเอานกมาตามนกก็ฝน
ฝน
เพิ่งหยุดเมื่อกี้เนาะ
เพิ่งหยุดแดดออก
เอานกมารอส่ง FC นะครับ เอากระต่ายกันอีกแล้ว <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงนี้ครับ ใครสนใจสายดินเดี๋ยวรอติดตามไว้เลยเนาะ
ครับ
ของเรานะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับอาจารย์วัดเซียนนุเพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เซียนนุสวัสดีครับผม อาจารย์วัดสวัสดีครับผม นี่
แต่นกตัวนี้